ครับสวัสดีครับทุกคน เราก็ต้องไปทำงานแล้วนะครับ ทุกคน จะไปทำงานแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มาเก็บคลิป สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปทำงาน ให้เพื่อนๆเราได้เห็นความสวยงามนะครับ นู่นนะครับ วีออสไอ้ขาวนะครับ <laughs> ไอ้ขาวบ้ามานะครับ จะให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของทะเลไทยตอนค่ำๆนะครับ ทุกคน นะครับ หาดพายูนนะครับ ตอนค่ำๆตอนนี้ก็เกือบสิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ ทุกคน อนุนุผมก็ต้องไปทำงานแล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ไม่ความ เมตตามาดูคลิปของอนุนุผมนะครับ ช่วง ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งช่วงแรงๆเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา เดี๋ยวกันครับเป็นเวลาใกล้จะสิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับทุกคนเราก็ต้องไปทำงานกันแล้วเนาะต้องไปทำงานกันแล้วนะครับ มาเก็บภาพสวยๆคลิปนี้นะครับ ส่งไปพี่น้องเขาเบิ่งทางบ้านเนาะทางบ้านนะครับ ทางไกลทางไกลทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเด้อ อาจารย์ผมก็มีเวลาก็จะแวะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเห็นความสวยงามคือเก่าครับผม นะครับผมขอบคุณหลายๆเนาะ นะครับก็จะมองเห็นนะครับมองเห็นคลื่นเกี่ยวคลื่นนะครับ เขามาสั่นเขาหาฟังเนาะ ไปครับทุกคน นะครับเราต้องไปทำงานแล้วเนาะไปทำงานแล้วครับผม หมดเวลา <laughs> หมดเวลานะครับชั่วโมงหนึ่งเต็มๆนะครับ ทุกคนต้องกลับมาถ่ายคลิปชั่วโมงหนึ่งเต็มๆครับผม เพื่อจะได้ส่งไป พี่น้องเขาได้เบิ่งเนาะทางไก่ทางไก่เนาะ มองที่บ่มีทะเล นะครับอันนี้มาผมกับมีเวลากับสิแวะมาจังซี่ครับทุกคน มาเก็บบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องเขาเห็นเนาะ นะครับทุกคน ประมาณนี้เนาะ นี่คือความสวยงามของทะเลครับทุกคนจะมีฝนโปรยปลายลงแล้วนะครับเนาะ จะมีฝนโปรยปลายลงแล้วครับทุกคน ไป อ่ะ ต้องกลับกันแล้วนะครับ ทุกคนต้องกลับกันแล้วเนาะ ครับผมเราก็จะไปทำงานกันแล้วนะครับ ทุกคน ต้องไปทำงานกันแล้วนะครับ นะครับ พาดูบรรยากาศสวยๆเนาะก่อนที่จะไปทำงานครับผม สวัสดีเด้อครับทุกคนครับให้ชมบรรยากาศก่อนสิครับ ก่อนสิไปทำงานครับทุกคน เป็นยังไงครับบรรยากาศเขาท่าบ่ นี่แหละถ้ามีเวลานุ่นโขงก็จะมาเนาะครับเนาะก็จะมาพาพี่น้องเขามาเบิ่งความสวยงามของทะเลตอนค่ำๆเนาะครับ ตอนนี้เขาก็ต้องไปทำงานแล้วนะครับ หน้าที่ก็สำคัญเนาะครับพี่น้องเนาะหน้าที่ก็สำคัญ เอองานการงานเขาก็ต้องดูแลเนาะครับ ก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่ออนุโขงก็สิได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาได้ เบิ่งกันในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ ครับทุกคน ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณสุขุสุคนที่ไม่ มาชมคลิปอนุนนำโขงนะครับเด้อ ครับพี่น้องสวัสดีครับ กะ เฮาก็จะไปทำงานแล้วเนาะตอนนี้ก็สิบแปดนาฬิกาเนาะครับเนาะสิบแปดนาฬิกาพอดี นะครับ อนุนนำโขงก็ ต้องไปทำงานแล้วนะครับผม กะมาเก็บบรรยากาศกะ ได้คลิป ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งหลายเนาะได้คลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งหลายนะครับเนาะแปลงร่างกันพี่น้อง จากนักท่องเที่ยวมาเป็น <laughs> หน่วยรักษาความปลอดภัยเนาะ ให้ครับ หน่วยงานที่เขาทำงานอยู่นะครับทุกคน พี่น้องเป็นจังไดบ้างเนาะครับผมอยู่ดีมีแห้งกันบ่นะครับ ทาง ไก่ทางไก่ครับผม ขอบคุณหลายๆสุขุสุคนนะครับ ที่มาให้การตอบรับมาเบิ่งคลิปให้อนุนนำโขง ตอน ค่ำๆเด้อครับเด้อทุกคนเด้อครับเด้อ ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาพอดีครับอนุนผมก็สิไปทำงานแล้วครับทุกคน นะครับ ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับอนุน้องโปงก็สิได้มาเฮ็ดคลิปให้ พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ในโอกาสต่อไปเนาะ นี่ล่ะ หาสายชาร์จแบตดิพี่น้อง <laughs> เพราะว่า เออ มัน ไฟก็สิเบิดเพราะไฟเนาะ นะครับไฟก็สิเบิดเพราะไฟพี่น้องเอ้ย อ่า โอเค นะครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆสุขุสุคนที่มาให้กันตอบรับมาเบิ่งกันเนาะ มื้อนี้อนุนำโขงกับทำงานกลางคืนครับอาทิตย์นี้กลางคืนยาวๆเลยครับทุกคน กลางคืนยาวๆเลยหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเนาะครับเนาะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆก็ ก็สิมีโอกาสได้ ไล่เงียบเนาะครับไล่สด แต่ว่าก็ คงสิบ่ได้เห็นหน้าเนาะเพราะว่าอนุนำโขงก็ทำงานเนาะครับเนาะ ฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ ก็อนุนำโขงก็ไล่สดก็เขามาให้กำลังใจเนาะมากดไลค์กดติดตามไหมเนี่ยเนาะครับอนุนำโขงก็สิได้เฮ็ดคลิป นะครับอ่ะทำไมถึงไล่ทำไมถึงไล่สดมันก็เป็นการต้องเก็บเวลานะพี่น้องเนาะเก็บเวลาเพื่อจะได้ไปสู่จุดหมายนำเพิ่นเนาะครับถ้าเกิดบ่ไล่มันก็บ่ได้เวลาเนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่เนาะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่อนุนน้องพงก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเห็นเนาะต่อไปในโอกาสข้างหน้านะครับพี่น้องเด้อ ไป นี่ครับวิวทะเล นะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องเด้อสวัสดีสุขุสุขคนครับอนุมคงไปทำงานก่อนครับบ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ